สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปาย มื้อนี้มาพบมาพ้อกันคือเก่าครับกับไอ้หนุ่มหน้ามนคนอีสานครับผม มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาเฮ็ดกับข้าวกินแลงกันกันครับ มื้อนี้มาผัด หน่อไม้ส้มใส่หมูสับครับพี่น้อง อ่าเราก็คั่วพริกแกงไว้ก่อนครับเอาพริกแกงไปผัดให้หอมๆครับพี่น้อง มักไผมักมันครับพี่น้องเอ้ย นี่แหละครับเฮ็ดกับข้าวกินแต่ละมื้อก็ แบบนี้แหละครับพี่น้อง อยากกินหยังเราก็เฮ็ดเอาเฮ็ดตามใจเราครับเราอยากกินแนวใดเราก็เฮ็ดไปครับ เอาพริกแกง หอมไอ้เริ่มได้ที่แล้วครับพี่น้อง นี่เราก็เอาหมูสับครับหมูที่เราสับไว้ครับใส่ลงไปครับหนึ่งถ้วยน้อยครับ ขยี้หมูมันแตกๆกันครับพี่น้องมันจะได้สุกง่ายๆนะ นะครับบ่าวอีสานเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก็เฮ็ดประมาณนี้แหละครับเฮ็ด แบบบ้านๆเราครับ เฮ็ดเองกินเองครับอยู่ประมาณนี้ครับ ผัดไปเรื่อยๆครับพี่น้อง คั่วไปจนหมูสุกครับ ทีนี้เราก็ใส่หน่อไม้ส้มครับหน่อไม้ส้มที่เราเตรียมมาไว้ครับพี่น้อง หนึ่งถ้วยครับ นี่ปริมาณเราใส่หนึ่งต่อหนึ่งนะครับหมูก็หนึ่งถ้วยน้อยครับหน่อไม้ส้มก็หนึ่งถ้วยน้อยครับ มาขยี้ไอ้หน่อไม้ส้มให้แตกครับ ผัดให้เข้ากันกับพริกแกงครับพี่น้อง คนไปเรื่อยๆครับคลุกเล็กคลุกเล็กเป็นที่ครับ มันไอ้ติดตูดกระทะนี่เขาก็เติมน้ำลงไปใส่ครับ เพื่อบ่ให้มันติดตูดกระทะครับ ใส่ลงไปเล็กน้อย ทีนี้เราก็มาผัดต่อครับพี่น้อง มือก็ยุ่งที่แหละพี่น้องเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินไปครับ บัดทีนี้เขาก็เอาชูรส ใส่ลงไปครับพี่น้องหนึ่งช้อนชา หลายแซ่บหลายครับใส่หน่อยแซ่บหน่อยครับ หนุ่มอีสานใส่ซ้ำนี่ก็พอครับ บัดทีนี้เขาตามด้วย น้ำซอสหอยครับพี่น้อง มื้อนี้ได้ขวดน้อยครับ ขวดอุปุนึงไปซื้อขวดใหญ่แล้วมันบ่มีนะครับได้ขวดซ้ำนี่มา หอยเขาก็ใส่ไปหนึ่งทัพพีครับบัดนี้เขาตามด้วยน้ำปลาครับน้ำปลาเขาก็ใส่เครื่องทัพพีก็พอครับใส่หลายมันจะเค็ม ประกอบก็บ่มีอย่างหลายครับใส่ปรุงเฮ็ดกินเกือบพอเท่านี้ครับแต่ก็แซ่บครับพี่น้อง ผัดได้ที่เขาก็ไปเก็บใบโหระพาอยู่หลัง ห้องเขามาใส่ครับพี่น้องปลูกเองครับ ปงมาทันพี่น้องเลย <laughs> ที่กับเก่าเฮ็ดหลายโพดบัดที่นี่โหระพาปงมาทันครับเป็นตาสงสารโหระพาครับพี่น้องต้นซ้ำนี้แหละครับ บ่ป้อเดียว กับข้าวกินดุนะมันโป่งให้บ่ทัน โหระพาเสร็จแล้วเขาก็มาเก็บใบกะเพราสักหน่อยครับเก็บหลายที่ตายครับบัดนี้เขาก็เอาใบโหระพาไปล้างครับพี่น้อง โหระพาที่เขาเก็บมาได้เอามาล้างล้างเสร็จเขาก็เตรียมเอาไปใส่ครับพี่น้อง เอาใส่โหระพาลงไปเลยได้มาซ้ำนี่พี่น้องเอ้ย <laughs> สดมันเอาเนาะเดียวเนาะได้ใบมาสี่ห้าใบครับเอาใส่พอมีกลิ่นหอมครับ ดีกว่าบ่มีใส่ครับพี่น้อง เอาเขาก็ผัดไปครับผัดไปเรื่อยโอ้กลิ่นหอมขนาดพี่น้องเอ้ย ผัดได้ที่แล้วบัดนี้เขาก็มาเตรียมตักใส่จานครับนี่ครับหน้าตา นี่ครับหน้าตาคนเฮ็ดอาหารหนุ่มอีสานครับ ทำทุกวันจำสูตรไม่ได้ครับก็ผู้นี้แหละครับพี่น้องเอ้ย นี่เขาก็มาหาข้าวกินครับพี่น้อง เตรียมหาข้าวกินครับ นี่ครับหน้าตาก็จะประมาณนี้ครับ ผัดหน่อไม้ส้มมันก็ผัดแล้วเมื่อกี้นี่ครับพี่น้อง ไม่ไหม้ข้าวสวยเขาก็หุงร้อนๆครับพี่น้อง นี่ครับกินผู้เดียวก็ซ้ำนี่แหละครับพี่น้องสวัสดีครับ